ที่บริษัทยูมีพลัสนะคะบอกได้เลยนะคะมีสินค้าที่ดูแลชีวิต มีธุรกิจสร้างชีวิตนะคะและมีผู้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะทำให้ช่วยผู้คนอีกมากมายนะคะที่ยังมองหางานหรือมองหาธุรกิจนะคะที่จะมาสร้างชีวิตกับบริษัทยูมีพลัสนะคะที่บริษัทยูมีพลัสจึงทำให้เราและหลายๆคนนะคะกำลังมองหาซึ่งตัวแขกเองนะคะได้เข้ามาที่บริษัทยูมีพลัสทำให้เรานะคะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากที่เราไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสวันนี้นะคะและวันนี้ก็ได้รับโอกาสที่บริษัทยูมีพลัสทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสรภาพทางเวลานะคะอิสรภาพทางการเงินนะคะ จึงทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะ สวัสดีค่ะไดมอนด์พงษ์ลดา กลิ่นกลางค่ะ เข้ามาที่บริษัทยูมีพลัสเพราะว่าสินค้าค่ะแล้วเพราะว่าเราเจอวิกฤตนะคะทาง คือสามีป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะ3นะคะ ก็ทำให้ได้รู้จักกับสินค้ายูมีโกของบริษัทยูมีพลัสค่ะ เพราะว่านะคะเข้าไปที่บริษัทยูมีพลัสนะคะก็ไปเห็นแผนธุรกิจของบริษัทยูมีพลัสนะคะซึ่งตัวเองนะคะกำลังเจอวิกฤตนะคะแล้วก็ไปเห็นแผนธุรกิจที่บริษัทยูมีพลัสจึงตัดสินใจนะคะเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทยูมีพลัสอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะตัวเขกเองไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนเลยนะคะแต่นะคะด้วยตัวเขกเองเจอวิกฤตนะคะเห็นคนที่เขาทำเครือข่ายนะคะที่เขาประสบความสำเร็จนะคะทำให้เขาแบบว่าพลิกชีวิตนะคะก็เลยทำให้แขกนะคะเข้าร่วมกับเครือข่ายนะคะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะของบริษัทยูมีพลัสเป็นเครือข่ายผู้บริโภค เป็นเครือข่ายสีขาวน้ำดีนะคะเพราะว่าบริษัทยูมีพลัสนะคะมีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะแล้วมีผู้ประสบความสำเร็จนะคะอย่างประธานบริษัทนะคะก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเครือข่ายมากว่า 20 ปีนะคะแล้วก็ มีสินค้าที่ ดูแลชีวิตมีธุรกิจสร้างชีวิตนะคะ แขกมองเห็นธุรกิจนี้นะคะได้กำไรตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจเลยค่ะเพราะว่าการทำเครือข่ายนะคะเราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะแล้วมันจะทำให้เรานะคะมีเครือข่ายที่ขยายไปโดยที่เราไม่ต้อง สร้างโรงงานนะคะไม่ต้องจ้างลูกจ้างนะคะแล้วนะคะเครือข่ายมันจะขยายไปนะคะเราก็จะมีกำไรมหาศาลจากตรงนั้นนะคะ แผนถัดไปนะคะคำว่าเครือข่ายนะคะก็เป็นการขยายนะคะฉะนั้นเราก็จะขยายองค์กรขยายเครือข่ายแล้วก็มีเป้าหมายนะคะก็ ตำแหน่งสูงสุดนะคะที่รับรายได้75ล้านบาทต่อเดือน ค่ะที่บริษัทยูมีพลัสนะคะบอกได้เลยนะคะมีสินค้าที่ดูแลชีวิตมีธุรกิจสร้างชีวิตนะคะและมีผู้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะทำให้ช่วยผู้คนอีกมากมายนะคะที่ยังมองหางานหรือมองหาธุรกิจนะคะที่จะมาสร้างชีวิตกับบริษัทยูมีพลัสนะคะที่บริษัทยูมีพลัสจึงทำให้เราและหลายๆคนนะคะกำลังมองหาซึ่งตัวแขกเองนะคะได้เข้ามาที่บริษัทยูมีพลัสทำให้เรานะคะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากที่เราไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสวันนี้นะคะและวันนี้ก็ได้รับโอกาสที่บริษัทยูมีพลัสทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีอิสรภาพทางเวลานะคะอิสรภาพทางการเงินนะคะ จึงทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะ โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะของบริษัทยูมีพลัสนะคะซึ่งมีผู้นำนะคะที่ประสบความสำเร็จกับบริษัทยูมีพลัสนะคะ5 ปีรับมากว่า70ล้านนะคะซึ่งนะคะผู้นำของเรานะคะคือ CBD จุลีรัตน์ศรีนามเป็นผู้เจ้าของโครงการคนแรกนะคะทำให้เรานะคะมองเห็นแล้วก็ลงมือทำตามผู้ที่ประสบความสำเร็จกับโครงการหอบเงินเข้าบ้านเป็นแบบอย่างนะคะให้คนที่เดินตามแล้วประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้คือสมหวังที่เราตั้งไว้อะค่ะ โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะเมื่อมันก็เป็นการที่คือใช้กฎทวีคูณเลยนะคะรายได้มันก็จะทวีคูณนะคะเราทำแบบง่ายๆเพียง2ข้อนะคะกับโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะทำแบบ 100% เลยนะคะโครงการแรกนะคะตั้งไว้1เดือน130,000นะคะก็มีผู้ประสบความสำเร็จโครงการที่2 75วัน 540,000ก็มีผู้ประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นรายได้ที่นี่มันไม่ limit นะคะสำหรับโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะจึงทำให้แขกนะคะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกับโครงการ 75 วันเปลี่ยนแปลงชีวิต โครงการหอบเงินเข้าบ้าน ซึ่งนะคะตั้งแต่แขกทำมา3 ปีกว่านะคะรับมากว่า3ล้านค่ะ สำหรับใครที่ยังหมดหวังหรือท้อแท้กับชีวิตนะคะซึ่งตัวแขกเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่หมดหวังแล้วก็ท้อแท้ กับชีวิตนะคะแต่มาเจอโอกาสนะคะที่บริษัทยูมีพลัสเป็นเครือข่ายบริโภคสีขาวนะคะ มามองเห็นโอกาสกับแผนธุรกิจที่บริษัทยูมีพลัสซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ลงมือทำนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะกับโครงการหอบเงินเข้าบ้าน สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ สินค้าของบริษัทยูมีพลัสนะคะมีตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าดูแลสุขภาพ สินค้าการเกษตรนะคะสินค้าการเกษตรอันนี้สินค้าดูแลสุขภาพตัวนี้นะคะยูมีโกนะคะซึ่งทำให้นะคะสามีแขกที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ ก็เจอกับยูมิโกตัวนี้นะคะเป็นผลไม้สกัดเข้มข้น 60 ชนิดนะคะซึ่งมีตัวราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีนะคะซึ่งว่าเป็น บล็อกบุญจาเป็นพันธุ์บล็อกบุญจาตัวนี้นะคะทำให้นะคะตัวนี้นะคะไปเพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดนะคะล้างหลอดเลือดให้สะอาดนะคะแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมนะคะ ตัวนี้สามารถยับยั้งแล้วก็ ต้านเซลล์มะเร็งได้นะคะทำให้แขกสินใจแล้วก็ ใช้ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพให้กับสามีนะคะที่ป่วยเป็นมะเร็งจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะเขาก็สุขภาพดีและแข็งแรงดื่มจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีสินค้าการเกษตรนะคะซึ่งสินค้าการเกษตรนะคะซุปเปอร์ไมโครมิกตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วยังทำให้สามารถนะคะรับรายได้กับโครงการหอบเงินเข้าบ้านซึ่งตอนนี้นะคะโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ หลายๆท่านนะคะที่เข้ามานะคะใช้สินค้าที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยังทำให้เกษตรกรนะคะมีรายได้กับการใช้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ ธุรกิจยูมิพลัสนะคะซึ่งบางคนมองแล้วว่ามันยากบางคนมองแล้วว่ามันง่ายแต่สำหรับแขกนะคะมองธุรกิจที่บริษัทยูมีพลัสไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเพียงแค่คุณมาเรียนรู้นะเรียนรู้ระบบเรียนรู้แผนแล้วก็เรียนรู้สินค้าลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าคุณเข้าใจแล้วนะคะธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทยูมีพลัสมันจะช่วยทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากคนที่หมดหวังในชีวิตนะคะเชื่อว่าบริษัทยูมีพลัสนะคะจะช่วยคุณได้นะคะกับแผนธุรกิจที่นี่นะคะโดยเฉพาะโครงการหอบเงินเข้าบ้าน 75 วันเปลี่ยนชีวิต จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ
ยูมีพลัสอีสานหมื่นล้านยูมีพลัสอีสานหมื่นล้านยูมีพลัสอีสานหมื่นล้าน